เดี๋ยวเราจะพาไปรีวิวที่ดินนะคะ นี่ซอยนี้เลย ใกล้กับบ้านสวนสุขสุโขทัยค่ะ วันนี้นะคะเรามาพร้อมกับสายฝนเลย เมื่อสักครู่นะคะ ก่อนจะออกมารีวิวยังไม่ตกเลยนะพอใกล้ถึงที่ดินแล้วตกเลย เราก็มาดูธรรมชาติแบบชุ่มฉ่ำชุ่มฉ่ำนะ แล้วก็อยู่ใกล้กับอบต.บึงกาสามด้วยนะคะ นี่ อันนี้เป็นบรรยากาศทางเข้าที่ดินนะคะ สไตล์บ้านสวนก็จะประมาณนี้อะเนาะ ร่มรื่นมากเลยนะคะ เดี๋ยวเราวิ่งตรงเข้าไปค่ะ วิ่งตรงเข้าไปเลยนะคะ ที่ดินจะอยู่ตรงข้ามกับโกดังนะคะ ถ้าเราเดินทางมาจากกรุงเทพนะคะ เราใช้ถนนรังสิตนครนายกนะคะ เส้นทล305นะคะ จากนั้นก็เลี้ยวซ้ายใช้เส้นปท3261นะคะ วิ่งมาประมาณ 13 กิโลเมตรนะคะ จะพบปากทางเข้าก่อนที่จะมาถึงซอยนี้นะคะ เราให้ดูบรรยากาศสองข้างทางก่อนถึงที่ดินนะคะ ก็ เริ่มมีเพื่อนบ้านนะคะ ข้างเคียงมาสร้างที่อยู่อาศัย หลังนี้อลังการมากนะคะ นี่อลังการมากเลย ที่เขากำลังสร้างก่อนถึงที่ดินนะคะ ไม่แน่ใจว่าสร้างอะไรนะคะ อลังการมาก ป้ายเขาบอกอยู่ตรงนี้ <laughs> อันนี้เขาสร้างโครงการพักอาศัย2ชั้น สวยงามใหญ่โตก่อนถึงที่ดินนะคะ ที่ดินที่เราประกาศขายจะอยู่ด้านในนู่น เดี๋ยวเราก็จะ พาทุกท่านไปชมบรรยากาศนะ ถึงหน้าที่ดินฝนก็หยุดพอดี ช่างจะเป็นใจให้เราได้ไปเก็บภาพบรรยากาศหน้าแปลงมาให้กับทุกท่านได้ชมนะคะ บรรยากาศบ้านสวนเพื่อนบ้านสองข้างเคียง นะคะ ฝนก็ ปล่อยๆนะตอนนี้ สองข้างทางเนี่ยมีเพื่อนบ้านเข้ามาสร้างที่พักอาศัย เยอะเลยนะคะ ก็จะเป็นสไตล์บ้านสวนนะคะ ถ้าเราไม่เข้าซอยนี้นะคะ เราเข้าซอยตรงข้างอบต.บึงกาสามก็ได้นะคะ ก็มาบรรจบกันเหมือนกันนะคะ แต่อันนี้เราพาเข้าซอยที่แบบว่าตรงบ้านสวนสุขสุโขทัยตรงเข้ามาเลยนะคะ โอ้เสียงฟ้า
อีก200 เมตร จุดหมายของคุณจะอยู่ทางซ้าย
ใช่แล้ว นี่ <laughs> ที่ดินอยู่ตรงข้ามโกดังนั้นเลยนะคะ ข้างหน้าจะถึงแล้วนะคะ เห็นไหม <laughs> ตรงด้านหน้า นี่ท่อประปาถึงตรงเนี้ย เห็นไหม มีท่อประปานะ ที่ดินเราขนาดพื้นที่ ก็เท่ากับโกดังฝั่งตรงข้ามเลย โกดังเนี้ย แต่ที่ดินที่เราประกาศขายเนี่ยคือแปลงนี้ ฝั่งซ้ายมือเนี่ยที่เคลียร์ริ่งแล้วเนี่ยขนาดเท่ากันเลย
จุดหมายของคุณอยู่ทางซ้าย
นี่ซึ่งแปลงนี้นะคะโฉนดเลขที่ 6904 เนื้อที่ 2 ไร่นะคะ ตารางวาละ 4,900 บาทถึงแล้ว 2 ไร่ตารางวาละ 4,900 บาทนะคะ เดี๋ยวพาไปเก็บภาพบรรยากาศด้านล่างกันต่อค่ะ สวัสดีค่ะทุกท่าน โอ้วันนี้มาพร้อมกับสายฝนเลยนะคะ ตอนก่อนออกจากบ้านนี่ฝนยังไม่ตก แต่พอมาถึงที่ดินนี่ฝนตกเลยนะคะ วันนี้ตุ๊กพามาอัปเดตบรรยากาศของที่ดินบ้านสวนนะคะ แปลงนี้เลยค่ะ นี่เคลียร์ริ่งแล้วนะคะ ด้านหลังนี่เลย ขนาด 2 ไร่ค่ะ ราคาตารางวาละ 4,900 บาทนะคะ นี่ โฉนดเลขที่ 6904 นะคะ นี่เลย เราพามาอัปเดตบรรยากาศนะคะ ถ้าลูกค้าอยากที่จะซื้อเพื่อสร้างโกดังก็คล้ายๆกับแปลงฝั่งตรงข้ามนี้ ขนาดพื้นที่พอๆกันเลยเห็นไหมหน้ากว้างพอๆกันเลย หรือท่านใดนะคะ มีเพื่อนมีญาตินะคะ อยากจะชวนกันมาซื้อก็ได้นะคะ ก็แบ่งซื้อกันคนละไร่ก็ได้นะคะ เนี่ยค่ะ ด้านหน้านี่ก็มีลำรางด้วยนะคะ นี่มีท่อประปาด้วย ไฟฟ้าก็ต่อขยายมานะคะ สวยงามมากเลยนะคะ เหมาะสำหรับสร้างบ้านสวนนะคะ นี่ ตรงข้ามนะคะ ก็มีสถานที่ปฏิบัติธรรมนะคะ คล้ายๆที่เนปาลนะคะ นะคะ ที่ยอดเจดีย์มีเป็นรูปตานะคะ เนี่ยค่ะ ทางเข้านะคะก็คือบ้านสวนสุขสุโขทัยเนี่ยเรามองเห็นถนนอยู่ไกลๆเลยนะคะ ก็ถือว่า จะเดิน ไปถนนลาดยางเส้นปท3261ก็เดินไปได้นะคะ ยังอยู่ในระยะที่เดินได้อยู่นะคะเนี่ยค่ะ วันนี้ตุ๊กก็พามาอัปเดตบรรยากาศของที่ดินบ้านสวนนะคะ ท่านใดสนใจนะคะ อยากจะนัดชมที่ดินซื้อที่ดินนะคะ ก็ติดต่อหาคุณตุ๊กได้ที่เบอร์ 099 221 6289 ค่ะ และตุ๊กก็จะพามาเยี่ยมชมที่ดินพามาอัปเดตแบบนี้อีกนะคะสำหรับวันนี้ก็ขอบพระคุณมากค่ะ ถ้าเราไม่เข้าจากซอยเมื่อกี้เราก็เข้าซอยนี้ก็ได้นะคะเนี่ย ซอยนี้ก็จะเป็นอบตเนาะ อบต.บึงกาสาม นี่พอเราออกจากที่ดินนะคะ เราก็จะมาเจอกับ ถนนเลียบคลอง10นะคะเนี่ยเราก็กลับไปตัวอำเภอหนองเสือได้นะคะ นี่นะคะ นี่เลย กลับไปตัวอำเภอหนองเสือคลอง10กม13บวก400นะคะ ตรงอบตเนี่ย